วันนี้มาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะพามาชิม ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ร้านตาแป๊ะนะครับ ที่เราเห็นนี้ อยู่บนถนนเส้นที่จะไปทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในร้านกัน บริเวณภายในร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำตาแป๊ะนะครับ มาดูเมนูก่อน นี่คือเมนูแนะนำทั้งหลายนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ นี่ ถ้าจะแซ่บนะครับ มีให้เลือกระดับ ความเผ็ดนะครับ3 ลิตร 5 ลิตร เมนูแนะนำของเขา ตือโป๊ยไก่เหงื่อแตก ฝ่ามือมังกร มังกรลุยไฟ ดูร้อนแรงทั้งนั้นเลยนะครับ สั่งมาแล้วครับ อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ย
บะหมี่หมึกไข่ ต้มยำ
บะหมี่หมึกไข่ต้มยำนะครับ ส่วนของผมเป็น เส้นใหญ่ต้มยำรวมทะเลนะครับ มีไข่ด้วย ดูน่ากินขนาดไหนนะครับ และเกี๊ยวกรอบที่เห็นนี่สามารถเติมได้ตลอดนะครับ น่ากินไหมครับ
แซ่บจุงเบย
ดู ลองมาทานกันได้นะครับ อดใจไม่ไหวละ ขอชิมก่อน